ใครที่กำลังมองหาคอนโดมือสองในย่านบางเขนสะพานใหม่ ไม่อยากให้พลาดกับห้องนี้ค่ะ ห้องนี้เป็นห้องสวยของคอนโดดิออริจิ้นพหลโยธินสะพานใหม่นะคะ คอนโดนี้สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ห้องก็สวยมากๆ และทำเลดีด้วยนะคะ อยู่ใกล้ บี ที เอส สถานีสายหยุดนะคะ ใกล้ทางด่วนแล้วก็ติดถนนใหญ่ด้วย เดี๋ยวมาดูห้องกันนะคะ ว่าภายในห้องมีอะไรให้บ้างคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ห้องนี้ขนาดพื้นที่ ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า ตารางเมตรนะคะ แถมฟรีเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นในคลิปวิดีโอนี้ให้ทั้งหมดเลยนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ห้องแบ่งโซนเป็นพื้นที่โซนครัวนะคะ แล้วก็ห้องนอนอันนี้เป็นในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนะคะ แถมเครื่องใช้ไฟฟ้าให้นะคะ ตู้เย็นเครื่องซักผ้านะคะ ห้องมีเตาไฟฟ้าพร้อมที่ดูดควันนะ เวลาทำอาหารก็ปิดกระจกกั้นตรงนี้นะคะ ในส่วนของโซนพื้นที่ห้องนอนนะคะ ก็จะมีในส่วนของโต๊ะแถมให้นะคะ ตู้นะคะ แล้วก็ ตู้อ่า built-in นะคะ แถมแอร์ แล้วก็แถมในส่วนของตัวที่เป็นที่นอนนะคะ เตียงนอนพร้อมฟูกนอนทีวีผ้าม่านสวยงามนะคะสำหรับห้องนี้นะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของพื้นที่ห้องแต่งตัวนะคะ ก็จะเลื่อนบานสไลด์จากพื้นที่โซนห้องนอนไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้าที่เป็น walk-in closet นะคะ แล้วก็มีส่วนของกระจกนะคะ แต่งตัวให้ด้วยนะ ฝั่งซ้ายมือเป็นกระจกทั้งหมดเลยนะคะ ใส่เสื้อผ้าส่องกระจกฝั่งซ้ายได้เลยนะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ มีโถสุขภัณฑ์นะคะ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นติดให้เรียบร้อยนะคะ มีฉากกั้นกันน้ำกระเด็นห้องน้ำกว้างนะคะ ห้องแบ่งกั้นสัดส่วนเป็นอย่างดีเลยนะคะ ใครที่ชอบห้องกั้นสัดส่วนฟ้าคิดว่าจะต้องถูกใจมากๆเลยนะคะสำหรับห้องนี้นะคะ และนอกจากนี้นะคะยังมีในส่วนของพื้นที่ที่เป็นระเบียงนะคะ ไว้ตากผ้าติดราวตากผ้าให้เรียบร้อยเลยนะคะ สำหรับใครที่ซื้อห้องนี้นะคะ บอกได้ว่าคุ้มสุดๆ เฉพาะของแถมนะคะ ที่เราแถมให้นะที่ติดไปกับตัวห้องนี่ก็คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ และราคาพิเศษสุดๆแบบนี้นะคะ หาซื้อในย่านนี้บอกได้เลยว่าไม่มีนะคะ หายากมากๆเลย สนใจซื้อรีบทักมาสอบถามได้เลยนะคะ โปรโมชั่นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สุดท้ายฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆค่ะ สนใจซื้อรีบทักมานะคะ ช้าหมดอดนะคะ มีมาห้องเดียวค่ะ